คือตอนนี้ผมก็เห็นแล้วว่าผมมาไกลกว่าที่3 ปีที่ผ่านมาเหมือนผมทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนผมย่ำอยู่กับที่ และไปมาแค่3 เดือนนี้ผมเหมือนกับผมออก kick start ตัวเองวิ่งออกมา ย้อนกลับไปตอนแรกจุดเริ่มต้นเลยครับ ของ คุณเอ็ดดี้อาจจะเคยเรียนคอร์สอะไรมาบ้างแต่ว่าเพิ่งมาเรียน private ครั้งแรกแต่ผมไม่เคยเรียนคอร์สอะไรทั้งนั้นเพราะว่าผมไม่ศรัทธาในการเรียนคอร์สเลย นะครับ ถ้าผม ไม่ได้เจอคุณเนยตอนนั้น ว่า คุณเนยวิธีการคุณเนยครับสามารถพิสูจน์ให้ผมเห็นได้ว่าการที่เราสร้างวินัยอะไรสักอย่างในตัวเองได้มันจะพาเราไปถึงจุดอะไรสักอย่างที่เราวางไว้ได้จริงๆและยิ่งพอมาเจอคุณเนยที่บอกว่า เป้าหมายของเรามันคืออะไรทำให้ภาพมันเคลียร์มากขึ้นบวกกับวิธีการสร้างวินัยของคุณเนย คือตอนนี้ผมก็เห็นแล้วว่าผมมาไกลกว่าที่3 ปีที่ผ่านมาเหมือนผมทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนผมย่ำอยู่กับที่ และไปมาแค่3 เดือนนี้ผมเหมือนกับผมออก kick start ตัวเองวิ่งออกมานะครับ ก็เลยคิดว่า สิ่งนี้มันน่าจะ นอกจากที่จะทำให้ผม รู้แล้วว่าเป้าหมายตัวเองอะไรเคลียร์ในหัวชัดเจนนะครับแล้วก็ ผมน่าจะสามารถแบบ ไปถึงเป้าหมายอะไรที่ใหญ่กว่านั้นได้ในเวลาใกล้ครับขอบคุณคุณเนยมากๆ
ได้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ